สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เพิ่งจะชวนเพื่อนๆมาทำศิลปะจากนิ้วมือค่ะ สิ่งสิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้ก็คือ สีเทียน และสีน้ำ กระดาษเช็ดชู่ กระดาษ และพู่กันค่ะ แล้วก็ถังน้ำ ถ้าพร้อมแล้วเรามาทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็เอา พู่กันจุ่มลงไปในสีที่เพื่อนๆต้องการ ไม่ต้องเยอะมาก ก็ป้ายตรงนิ้วค่ะ เสร็จแล้วแล้วก็มาปั๊มเพื่อนๆคิดก่อนนะคะว่าจะปั๊มเป็นรูปอะไร วันนี้เพิ่มปั๊มเป็นรูปดอกไม้ค่ะ ปั๊มเยอะๆนะคะ ปั๊มให้เต็มหน้ากระดาษ แล้วถ้าเพื่อนๆจะเอาสีอื่น เพื่อนๆก็ต้องล้างมือก่อนค่ะ ล้างพู่กันให้สะอาดนะคะ แล้วก็เอากระดาษทิชชู่มาเช็ด แล้วก็ปั๊มลงไป ปั๊มเป็นกลีบแบบนี้เสร็จแล้ว แล้วก็มาปั๊มเป็นเกสรค่ะ เกสรของเพื่อนๆจะเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ เวลาเพื่อนๆทำเกสรเพื่อนๆป้ายตรงป้ายนิ้วป้ายตรงปลายนิ้วมือนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาทำใบกันค่ะ พอเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เอาสีเทียนมาตกแต่งค่ะ เพิ่งจะเอาสีน้ำตาลมาทำเป็นก้านดอกไม้นะคะ แค่นี้เราก็ได้ กระดาษที่เป็นรูปแบบนี้แล้วค่ะ เพื่อนๆจะเขียนข้างในก็ได้ หรือว่าทำเป็นการ์ดก็ได้นะคะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆอย่าลืมเอากลับไปทำที่บ้านนะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย